สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่างเชื่อม เสียงดังฟังชัดแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้เราคิวอัดแน่นมากนะคะ เราก็จะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆนะคะ
<laughs>
<laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ PAÑPURI ค่ะ ตอนเราเห็นชื่อ PAÑPURI ครั้งแรก ตกสงสัยไหม
งงเพราะว่า
ใช่ไหมทำไมเขามีตัว N มีไอหนอนอยู่ข้างบนด้วย
ใช
เพราะตามห่ลักที่เราเรียนมามันจะเป็นแบบเง
เนี่ย
แล้วอ๋อชื่อ PAÑPURI หรือเปล่า ซื้อว่าเอา PAÑPURI อ๋อเปล่าเขาบอกว่าเอาว่า
<laughs>
PAÑPURI สำหรับ product ตัวใหม่นะคะ PAÑPURI Extract Perfume Oil ซึ่งก็คือ
เป็นน้ำหอมรูปแบบออยล์คอลเลกชันใหม่ของ PAÑPURI
แรงบันดาลใจของตัวนี้นะคะ ได้มาจากการที่ในอดีตนะคะ เราจะใช้น้ำมัน ในการปฏิบัติดูแลผิว
อืม โอ้เขาไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ดูแลผิวแบบขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมสิ่งที่เราใช้ก็คือน้ำมัน
ซึ่งนี่พูดถึงในยุคที่พี่พงษ์เกิดเลยนะ
เดี๋ยว
ก็คือยุคกลางตอนปลาย
ไม่เอา เราจะไม่ให้มุกนี้ติดตลาดไม่ได้
ไม่ยุคกลางนี่ดีแล้วนะ
เออ
จะเกิดยุคกรีกเหรอ
<laughs> ใจร้ายมาก
อ้าว
ก็คือแต่ก่อนเขาจะใช้น้ำมันในการดูแลผิวเนี่ยแหละ ก็สกัดสมมุติอะไรมะกอกอย่างเงี้ย ก็เอาสกัดมาเป็นน้ำมันแล้วก็ใช้พวกนี้ดูแลผิว น้ำมันเนี่ยมันก็เป็นของธรรมชาติใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเวลาแบบใช้มันก็จะรู้สึกดีอ่ะมันรู้สึกแบบมันปฏิบัติผิวมันดูแลล้ำลึกอะไรเงี้ยเป็นของธรรมชาติจริงๆ
ซึ่งตัว PAÑPURI Extract Perfume Oil ตัวนี้ใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติคัดสรรมาจากทั่วโลกสกัดมาเป็น Essential Oil
อ๋อแต่ละกลิ่นเนี่ยมีส่วนผสมอันหนึ่งที่มีร่วมกันก็คือ Certified Organic Moringa Seed Oil อ๋อเป็นน้ำมันที่สกัดจากเมล็ดโมริงกา
Moringa Seed Oil
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือมีคุณสมบัติคือมีกรดโอเลอิกมีไขมันไม่อิ่มตัว มันก็จะทำให้แบบซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วขึ้น แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้ไง
อ๋อ เพราะปกติน้ำมันมันจะซึมเข้าผิวยากถูกไหม
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือพอมีกลิ่นเนี่ยกลิ่นมันก็จะติดอยู่นานขึ้น อ๋อ ซึ่งเป็นออร์แกนิกคืออินทรีย์จริงๆ แล้วก็ Certified ได้รับการรับรองว่าออร์แกนิกจริง
นอกจากที่จะต้องเตรียมเรื่องมาเล่าแล้วนะคะ ยังต้องจำทุกอย่างของลูกค้าได้แม่น วันนี้มาตำแหน่งของ
Sales Strategist
โอ้ย
อ๋อ นักวางกลยุทธ์การขาย
ฉันว่าต้องมีสักบริษัททักมาหาเราว่า ขอบพระคุณรายการช่างเชื่อมที่มีคุณูปการต่อบริษัทเรา เพราะเราได้คิดชื่อตำแหน่งออกไม่ออกก็มาดูรายการนี้นะคะ
ทุกวันนี้ก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกัน ตอนนี้คือเอากระดาษตัดไว้ที่บ้านมีคำว่าเซลล์แล้วก็ชื่อตำแหน่งอื่นแล้วโปรยเอาก่อนออกจากบ้าน
ไม่ต่อไปใช้วิธีการแบบบอกประเทศเอา <laughs> ว่ามาจากส่วนไหนของโลก
Sales Thailand
อิน ประมาณนั้นนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ขอขอบคุณ Extract Perfume Oil ตัวใหม่จาก PAÑPURI ค่ะ พูดถึงน้ำหอมนะฮะเราจะคุ้นชินเวลาเราไปซื้อน้ำหอมเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกแบบแต่ละชนิดเนาะมันจะมีความเข้มความอ่อนไม่เท่ากันถ้าคุณก็จะมี
อืม
EDT
อ่า
ใช่ไหม
อ่าอ่า
แล้วก็ EDP
อ่า
ใช่ไหม เรามาไล่กันดีกว่าว่าความหอมของระดับของความเข้มข้นเนี่ยมันมีกี่ชนิดบ้างดีไหมฮะเราไล่จากอ่อนไหม
อืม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  อ่อนอ่อน
อ่อนสุดตัวอ่อนสุดคือ ถูกต้องเก่งมาก
โคโลเน่
โอ้ยตายแล้ว
นะ อยากให้กล้องหันไปเห็นจังเลยว่าคอระหงมากตอนนี้แต่ว่าตั้งกล้องนานเราจะไม่หัน
มี แบบตอบมั่นใจคนแรกเลยประเภทที่เบาที่สุดคือเป็นความเข้มข้นแบบระดับไม่ต้องไม่เยอะมากเนี่ยก็คือ Eau de Cologne
อื
คือตอนเด็กๆเราจะชินกับสิ่งที่เรียกว่าโคโลนโคโลนนะเคยได้ยินไหม
ม เออ เออเออเออ
น้องๆรุ่นนี้จะรู้จักไอ้ลูกกลิ้งอะว่าเรียกว่าอะไร roll on โอโซนเรียกอะไร roll on ใช่ไหมแต่ว่าพวกเราอะสมัยก่อนมันจะเรียกกันว่าโคโลนไปซื้อโคโลนหรือยังทาโคโลนหรือยังอะไรเงี้ย
โคโล น เออ
มันก็คือคำนี้แหละคือโกลอน
เอา
Eau de Cologne eau แปลว่าน้ำน่าสนใจมากเพราะว่าจริงคำว่าน้ำรากของมันในสายเนี้ยคือ
น้ำ
aqua
ใช่
ซึ่งทุกภาษาจะคล้ายกันหมดเลยคือ aqua agua
สเปน โอ้
aqua aqua ทั้งหมดเลยมีฝรั่งเศสนะฮะโอ ไม่เหมือนเพื่อนอยู่คนเดียวเราก็งงอ้าวทุกประเทศเขาเป็น aqua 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 คล้ายๆกันหมดเลยมีฝรั่งเศสโอ แค่นี้ก็ไปสืบสาวเราเรื่องว่าจริงๆแล้วก็ aqua เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันกร่อนใช่ไหมคะ
ใช่ กร่อนเสียงเคอะตรงกลางค่อยๆหายไป
หายไปเยอะเหมือนกัน
เออก็เหลือแค่โอ
ซึ่งกระบวนการการหายไปจาก aqua ไปสู่ eau เราจะให้พี่โจพิทยาวัฒน์นะคะมาตอบในคอมเมนต์นะคะว่าหายไปได้อย่างไรเดี๋ยวพี่โจจะมาตอบในคอมเมนต์ในเพจ FAROSE นะคะ กลับมา Eau de Cologne หรือโคโลนเนี่ยสงสัยเลยโคโลนโคโลน
อ๋อ
มาจาก
ตอนนี้เราก็จะถ้าพูดถึงโคโลนเราก็เอาใหม่เมืองใช่ไหมใช่มันคือชื่อเมืองในประเทศเยอรมน
เยอรมนีอยู่ทางีตะวันตก
ใช่ซึ่งชื่อเมืองเนี้ยจริงๆอ่ะมันย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยแบบโรมันอะไรอย่างนี้เลยนะทุกวันนี้เรียกโคโลนแต่ชื่อแต่ก่อนอ่ะมีสมัยหนึ่งชื่อโกโลเนียอากริปีนา คือเป็น colony โกโลเนียในที่นี้หมายถึง colony หรือเป็นอาณานิคมแล้วก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับอากริปีนาอากริปีนาเป็นเมียของจักรพรรดิชื่อคลอเดียสเนี่ยก็ตั้งชื่อเมืองนี้ให้เป็นเกียรติว่าเป็น colony นะเป็นอาณานิคม
ฉะนั้นจากชื่อโกโลเนียเดเกรปินาก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆ
ใช่ก็เรียกสั้นลงเหลือโกโลเนีย แล้วก็สั้นไปสั้นไปจนเหลือโคโลนหรือแม้แต่รู้สึกในภาษาเยอรมันจะเหลือแค่โคนเคิร์นหรืออะไรเฉยๆเคิร์นใช่ไหมเออ
เคิร์นเคิร์น KOLN
ใช่
เคิร์น
ใช่
เวลาฉันนั่งรถไฟไปลงสถานีต้องฟังดีๆนะเราจะฟังเขาเสียงว่าถึงเมืองโคโลนแล้วเขาไม่พูดคำว่าโคโลนนะคะเราฟังเราตั้งใจในใจเราอะโคโลนอะไรก็ว่าไปไปถึงเมืองปุ๊บเขาประกาศเลยเคิร์น
เออ
แล้วนั่งเลยไปค่ะเพราะนึกว่ายังไม่ถึงอ๋อไอ้เคิร์นเมื่อกี้คือโคโลน
<laughs> โคโลน
ฟังดีๆค่ะคือต้องเนี่ยถึงต้องมีความรู้แบบไปรู้เบื้องต้นว่าอ๋อเมืองนี้มันออกว่ายังไงแม้ไม่รู้เยอรมันก็ต้องแบบต้องนั่งลงรถให้ถูกนะฮะ
<laughs> อ่า ใช่
ฉะนั้นเมืองโคโลนนะคะคนเยอรมันเรียกเคิร์น อย่าเขินอายอย่าเขินอาย
อ๋อ <laughs> คล้ายๆเวลาฝรั่งมากรุงเทพแล้วแบบหา Bangkok แล้วได้ยินกรุงเทพอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
เออใช่ ใช่ก็อันเดียวกันแหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่าสนใจตรงที่ว่ามันคือเคิร์นโคโลนอันเดียวกันหมดเลยแล้วก็ต้นกำเนิดมันก็คือมันมีน้ำอยู่ที่เมืองนี้
อืม ใช่ อา อาที่เอามาทำ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวโคโลนเราก็จะได้ไปเวลาไปตาม shop พวก souvenir เขาจะมีขาย เป็นแบบว่าใช่ว่าโคโลนของแท้จากเมืองโคโลนเลยใดๆนะฮะเราจะเรียกน้ำโคโลนหรือน้ำเคิร์นก็ได้ <laughs> แล้วแต่
<laughs> วันนี้ทักเขินยัง
เคิร์น เขินทีนี้จากโคโลนใช่ไหมคะตัวที่เข้มขึ้นมาจากโคโลนอีกชั้นหนึ่งเรียกว่า
อุดโทรัต
ว้า
<laughs> วันนี้นางมาว่ะ
ว วันนี้แบบมาเพื่อสิ่งนี้วันนี้เป็นสาระนะ
แน่นอนนินจา
อยากให้ถ่ายให้เห็นนินจาตัวเลยว่าทำไมนินจา
<laughs>
เขาไม่ให้ insert ถ้าให้ฟังเขาเป็นนินจาเพราะว่าเขาไปทำไอ้นี้มาไปฉีดหน้าผากมา แล้วต้องพันอย่างนี้ผ้าอย่างนี้แล้วก็มีผ้าปิดมาเหมือนนารูโตะเนี่ย
อา
Eau de toilette นะฮะหรือว่า
อืม
EDT ใช่ไหม
ได้ยินชื่อนี้ตอนแรกอะงงมากว่าเอาน้ำจากห้องน้ำมาทำเหรอหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมตัวแรดอะไรเงี้ยไอ้คำว่าตัวแรดในเนี้ยจริงๆอะย้อนกลับไปมันมาจากคำว่า
น้ำจากส้วมเนี่ยเหรอ
tela ในภาษาละตินแปลว่าผ้า เหมือนในภาษาสเปนคำว่าผ้าก็เรียก
เตล่า
tela เหมือนกันซึ่งพอฝรั่งเศสยืมเข้าไปเนี่ยก็กลายไปเป็นทัว
ตัว
ออกเสียงเออตัวแล้วหลังจากนั้นก็กลายไปเป็นตัวแรด ซึ่งใช้หมายถึงผ้านะแต่ผ้าเนี่ยไม่ใช่ผ้าใดๆเป็นผ้าที่ใช้ในการคลุมเสื้อเวลาที่แต่งหน้าอะไรเงี้ยจะได้ไม่เลอะ
อ๋อ
เออหรือเป็นผ้าที่แบบปูโต๊ะในห้องน้ำเวลาจะแบบแต่งหน้าอะไรจะได้ไม่เลอะอะไรเงี้ย ตัวแรดเนี่ยก็เลยไปโยงกับการแต่งตัวการแบบแต่งกายให้เรียบร้อยก่อนจะออกจากบ้านตอนเช้าอะ
อ๋อ
EDT ในที่เนี้ยคำว่าตัวแรดเนี่ยก็คืออันเนี้ยแหละหมายถึงการแต่งตัวการ จัดเสื้อผ้าหน้าผมแต่งหน้าอะไรเสริมสวยก่อนออกจากบ้าน Eau de toilette ก็คือน้ำที่ใช้ตอนนี้ไง
อ๋อตอนประโคมอ๋อ
อ๋อประโคมใช่ก่อนออกจากบ้านแต่ว่าพอมันมาในภาษาอังกฤษเนี่ยตัวแรดมันไปอีกระดับหนึ่งก็คือว่าอ๋อไอ้ห้องที่ปกติเราใช้แต่งตัวใช้จัดการเสื้อผ้าอะไรเนี่ยก็คือห้องน้ำก็เลยกลายมาเป็น toilet ที่แปลว่าห้องน้ำในภาษาอังกฤษ
อ๋อมันความหมายมันแคบมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมั่นกลายเป็นภาษาอังกฤษรับมาคือแค่ห้องน้ำอย่างเดียวแต่จริงมันคือห้องที่เอาไว้แต่งตัวด้วย
อ๋อ ใช ใช่ เออมันกลายเป็นห้องน้ำ ใช่การแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็คือน้ำที่ใช้ประทินโฉม
อารมณ์แบบว่าพอเสร็จแล้วก็ นิดนึงแบบ Eau de toilette
อ๋อ
เพราะฉะนั้น Eau de toilette ก็เลยจะมีความแบบเข้มขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้เข้มมากถูกไหมคะจะมีความเบาๆเวลาเราซื้อน้ำหอมแล้วตามมาเขียนว่า
อืม
EDT หรือ Eau de toilette ก็คือจะรู้กันว่ากลิ่นมันก็จะแบบ
แอปนี
แอป้นีเซ็กซี่เล็กๆก่อนขึ้นเตียงอะไรอย่างเงี้ย
เป็น
ก็
กลิ่นแบบ feel
เปลวๆให้ผู้ชายได้ทักนิดนึง
<chuckles> อย่างเงี้ย <laughs>
ผู้ชายทักว่าทำไมไม่อาบน้ำเลย Eau de Toilette นะฮะ ขั้นกว่าจาก Eau de Toilette อันนี้จะเข้มข้นขึ้นอีกคือ E
Eau de parfum
โอ้
วันนี้มาจริง
Eau de Parfum Eau ก็คือน้ำและ
เออ
Parfum ก็คือ perfume คือน้ำหอมตัวเข้มข้นนี่มันก็จะมีความแบบเป็นที่ทราบกันพอเราใช้ EDP เนาะมันก็จะแบบกลิ่นก็จะแน่นมันจะติดทนมากขึ้น
อืม
ความเข้มข้นมันสูงขึ้นนั่นเอง แต่ไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ
ใช่
สูงกว่าขั้น EDP Eau de Parfum เนี่ยคือ Extrait de Parfum
อ๋อ
ก็คือ Extrait ตัวนี้ก็คือคำว่า extract นั่นเองที่แปลว่าสกัดเพราะฉะนั้นจากชื่อของ
ใช่ อื ม
PAÑPURI ในวันนี้บอก PAÑPURI extract
Perfume
perfume oil ตัวนี้ extract ตัวนี้แหละก็คือชนิดเดียวกันกับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่คือ
ใช่
extrait de parfum เพราะมันจะเข้มข้นที่สุดนะฮะพูดถึงคำว่า
อืม
extract หน่อยละกันที่แปลว่า
สกัด
สกัดใช่ไหมพี่พงษ์อ่ะ
อืม ก็ x ที่อยู่ข้างหน้าก็แปลว่าออกถูกไหมแล้วข้างหลัง track เนี่ยแปลว่าดึง มาจากกริยาในภาษาละติน trahere แปลว่าดึงอันนี้ก็คือดึงออกมาของที่มันอยู่เช่นเป็นเม็ดโมริงกา เราต้องการดึงน้ำมันออกมาเนี่ยดึงออกมา extract ก็เลยแปลว่าสกัด อื
ตรงตัวเลยเนาะดึงออก
ม ใช่
ตัวนี้ก็เลยเข้มข้นที่สุดนะคะ extrait de
ปักฟงไม่ได้
parfum
ไม่กล้าออกฝรั่งเศสไม่ได้เรียนมา
นางรู้นางเป็น
<laughs>
นี่ไม่เรียนยังมั่นใจเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียน
อ๋อเรียนเหรอโอเค
เรียน
โอเคเรียน อ่ะลอง extrait de parfum
Extrait de parfum
อ๋อ ไปปารีสรอบเดียว
ใช่ ไป4 วันอีกวันหนึ่งติดโควิด
อ่ะสมสวยขออีกทีหนึ่ง
Extrait de parfum
รอพี่ป้องมาให้คะแนน
<laughs>
0 0 0และ0ค่ะ
โหนี่แค่พูดถึงน้ำหอมชนิดต่างๆนะฮะคำศัพท์แน่นมากวันนี้จาก
เออ
aqua กลายเป็น
โอ
โอใช่ไหม
อืม
หรือแบบโกลอน
โกโลเนีย
เมืองโคโลนใช่ไหมคะเขิน
อืม <laughs>
แล้วก็ตัวแรดเพิ่งจะรู้ว่า toilet ห้องน้ำเนี่ยก็เนื่องมาจากอันนี้แหละห้องแต่งตัวแล้วก็สุดท้ายคือ
ตุลา ใช่
extract ก็คือ
อ๋อ
ดึงออกมาก็เลยแปลว่าสกัด
อ๋อ
ขอบคุณฝ่ายขายค่ะ ไปเพลินกันต่อเข้าสู่ช่วงเทพปกรณำนะฮะวันนี้เป็นเรื่องของ
อ๋อ
น้ำมันความหอม
ใช่วันนี้เป็นเรื่องของน้ำมันก็จะพาไปกรีก
ก็คือบ้านเกิด
บ้านเกิดเมืองนอน
ที่น่าเศร้าคือทุกวันนี้ยังไม่ได้ไปกรีกเลยยัง
โอ๊ย
วอนสปอนเซอร์
เราอยากไปนะเราอยากไปกรีซเราอยากไปกรีซ
กลับบ้านเก่า
เออกลับบ้านเก่า
นะคะถ้ากลับไปได้คิดถึงสมัยที่แบบโอ้โหเคยรุ่งเรืองเนาะ
ตายแล้ว จูราสสิกเหรอไม่ใช่
ตอนนั้น ไม่ใช่ สมัยนั้นที่ตอนรู้จักกับอริสโตเติลเนี่ยเขาเป็นยังไงตัวจริงเขาเป็นยังไง
อ่ะ แรงมากแรงมากนางจะสร้างปะการังใหม่แล้ว อ่ะ
มาวันนี้
โอเควันนี้จะพาไปเมืองเอเธนส์หรือแอเธนส์ออกภาษาอังกฤษแต่วันนี้ขอพูดแบบไทยๆนะเอเธนส์
อืม อืม
ก็คือเราจะพูดถึงกำเนิดเมืองเอเธนส์โอ้ก็เขาบอกว่าส่วนใหญ่เมืองต่างๆในกรีซเนี่ยมันก็จะต้องมีตำนานการสร้างเมือง
อืม
เหมือนเมืองไทยมาเมืองไทยอย่างเช่น
กรุงเทพกะเทยสร้าง ความทองทอง
เอ อ เออมัน
โอ้ยเป็นเรื่องเป็นราวเอามา
<laughs> เออมันต้องมีตำนานการสร้างใช่ไหมซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมืองอื่นๆน่ะที่ไม่ใช่เมืองเอเธนส์เนี่ยก็จะต้องมีผู้สร้างเมืองเป็น demigod เป็นลูกเทพ
อืม
เออแบบสืบเชื้อสายมาจากเทพองค์นู้นองค์นี้อะไรเงี้ยแต่ของเอเธนส์เนี่ยมีความต่างนิดนึงเขาบอกว่ากษัตริย์ของเมืองเอเธนส์คนแรกเนี่ยผุดขึ้นมาจากดิน
อืม
อ๋อผุดขึ้นมาจากดินชื่อว่าคีครอปส์
เป็นขอม
เป็น <laughs> ขอมดำดินเงี้ยเหรอ
ของดำดิ
อ๋อ
แรงมาก
คีครอป
คีครอปส์ใช่ผุดขึ้นมาจากดินซึ่งการที่แบบเกิดขึ้นมาจากพื้นดิน มันมีไอเดียเขาเรียก autochthony
อืม
คือเกิดแต่ดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเอเธนส์เนี่ยก็จะเคลมว่าเขาเนี่ยมีสิทธิ์ความเป็นเจ้าของของที่ดินของพื้นที่นี้จริงๆมันเป็นประเทศเขาจริงๆเขาเกิดมาจากตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยต่างจากพวกลูกเทพที่มาจากไหนก็ไม่รู้หรือแบบเพิ่งมาครองเมืองอะไรเงี้ย กษัตริย์องค์แรกเนี่ยชื่อคีครอปส์แล้วด้วยความที่แบบมาจากดิน สัตว์ชนิดหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับดินมากสำหรับชาวกรีกคืองู เพราะงูเนี่ยมันเลื้อยอยู่บนดินคนกรีกแต่ก่อนเนี่ยชื่อว่าแบบงูเนี่ยผุดขึ้นมาจากดินด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคีครอปส์เนี่ยร่างกายข้างบนเนี่ยเป็นคน
อืม
ข้างล่างเป็น
เป็นงู
งู
ก็อยู่ในงานวัดซุ้มงานวัดที่แบบไปนั่งโชว์เนี่ย
บาทเดียวดูเพลิน
เผางูเผางู
นะ อื ม
เผานมงู
แก๊งงูคนแรก
องค์คีครอป
มี origin น้องงู
โอ
เอ้ อ
ย ancestor of นางงู
ใช่ ใช่ถ้าไปเห็นรูปปั้นหรืออะไรเงี้ยบางทียังมีอยู่เลยก็คือข้างบนเป็นคนข้างล่างเป็นงู ทีนี้เนี่ยตอนคีครอปส์ขึ้นมาครองเมืองปุ๊บเนี่ยเป็นคนที่นำอารยธรรมมาให้เขาว่ากันว่าเนี่ยเป็นคนแบบประดิษฐ์การเขียนประดิษฐ์การสอนให้คนทำเกษตรกรรมอะไรต่างๆนานาแล้วเมืองเนี่ยก็เริ่มเจริญเริ่มขยายออกไปพอเริ่มขยายไปปุ๊บ เอ๊ะแต่เมืองเนี้ยยังไม่มีเทพที่เป็นคนอุปถัมภ์เมือง
อื
ยังไม่มีองค์อุปถัมภ์แล้วพอเมืองเริ่มเจริญแล้วเนี่ยเทพแย่งกัน
ม
เริ่มแบบอ้าวฉันก็อยากเป็นเทพอุปถัมภ์เมืองนี้นะ
อืม
เมืองนี้มันเก๋
อืม
สองคนที่อยากแข่งกันเป็นเทพอุปถัมภ์ของเมืองนี้ก็คือ
อาทีนา
อาตีนากับ โพไซดอน
อ๋อ
อยากได้
นางตีกันเรื่อยๆเลยเนาะสองคนนี้เนาะ
บอยแล้วตอนแรกจะตีกันเนี่ยคือจะตีกันจริงๆนะ
อืม
จนซุสบอกเดี๋ยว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  ไม่ work เอางี้ละกันให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสร้างของขึ้นมา เสกของขึ้นมาแล้วให้ชาวเมืองเนี่ยตัดสินว่าใครควรจะเป็นเทพอุปถัมภ์ของเมือง
ว่าของเนี้ยเป็นของที่เหมาะกับเมืองนี้อืม
ใช่ ของอันนี้ดีกว่าชาวเมืองเห็นแล้วว่าคนนี้เนี่ยสร้างของที่ดีกว่าให้เมืองได้ควรจะได้เป็นเทพอุปถัมภ์ เริ่มต้นเลยโพไซดอนมาได้โพไซดอนต้องถือตรีศู
ตรีศูนย์ตรีศูนย์
ล trident ใช่ไหมก็ปักลงไปบนพื้นปึ้งสิ่งที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดินตรงรูตรงนั้นก็คือน้ำทะเลเป็นน้ำเค็มเป็นน้ำพุน้ำเค็มขึ้นมา โอ้ซึ่งเนี่ย โพไซดอนก็บอกว่านี่อันนี้เป็นของที่ฉันมอบให้กับเมืองซึ่งตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่าเราน้ำเค็มเอาไปทำอะไรได้ <laughs>
<laughs>
แต่เสกขึ้นมาตรงนั้นน่ะซึ่งในสมัยก่อนมีนักประวัติศาสตร์ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์เขาเป็นนักเดินทางเขาชื่อพอเซเนียสเขาก็เขียนบันทึกไว้เขาก็ไปตรงอะครอโพลิสที่อยู่ในเอเธนส์เนี่ยแล้วก็เขาก็มีบันทึกไว้นะบอกว่าเนี่ยฉันไปดูเนี่ยก็ยังเห็นรอยบนพื้นเลยนะที่แบบเป็นรอยปักลงไปแล้วเนี่ยมีน้ำเค็มผุดขึ้นมาที่โพไซดอนเนี่ยเป็นคนปักลงไปชาวเมืองก็แบบโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นมีบ่อน้ำเค็มแล้วไม่รู้ใช้ทำอะไรนะแต่มีบ่อน้ำเค็มแล้วอะอะไรเงี้ยอาตีน่าก็แบบ
อืม อืม
ตาฉัน
ได้อืม
ได้ตาฉันก็เสกแต่คราวนี้เสกเป็นต้นมะกอกขึ้นมา และ ต้นมะกอกนี้คือต้นมะกอกต้นแรกในโลก แต่ก่อนไม่มีต้นมะกอกอันนี้คือความเชื่อของคนกรีกนะแต่ก่อนไม่มีต้นมะกอกแล้วนี่เป็นต้นมะกอกต้นแรกแล้วต้นมะกอกเนี่ยมันก็มีความเก๋มากก็คือมันสารพัดประโยชน์ลูกผลมะกอกเนี่ยเอามาสกัดก็ได้น้ำมัน
อืม
แล้วน้ำมันเนี่ยใช้ทำยาก็ได้ใช้ทำอาหารก็ได้ใช้ใส่เป็นเชื้อเพลิงในตะเกียงให้ความสว่างก็ได้ไม้จากต้นมะกอกเอาไปทำบ้านเรือนเอาไปทำนู่นนี่ได้อีกแล้วก็น้ำมันเนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับคนสมัยนั้นมากถึงขนาดที่ว่าแต่ก่อนเวลาเขาจัดงานแข่งกีฬาทั่วเอเธนส์อะไรเงี้ย รางวัลของคนชนะเนี่ย ให้น้ำมันมะกอกนะ
อื
ใส่ในไหใหญ่ๆเนี่ยเอาให้
ม มันมีมูลค่ามาก
มันมีมูลค่ามากคนก็แบบนี่แหละ นี่คือของดีชนะน้ำพุน้ำเค็มเมื่อกี้แบบไม่รู้กี่เท่าอะไรเงี้ยสรุปก็คืออาตีน่าชนะ แต่ว่ามันมีเรื่องเล่าอยู่ 2-3 เวอร์ชันตรงนี้ก็คือว่าแล้วใครเป็นคนตัดสินให้ชนะ
เออ
เวอร์ชันแรกเนี่ยบอกว่าคีครอปส์เป็นคนตัดสิน
อ๋อ
เจ้าเมืองไง
นางงู
นางงูของเรา
น้องงูเคาะเอง
เคาะบอกว่าอาตีน่าชนะมะกอกเก๋กว่าเวอร์ชันที่2บอกว่าคนเมืองทั้งหมดช่วยกันโหวต
อืม
ประชาธิปไตยไง democracy ใช่ไหม เป็นคนโหวตให้อาตีน่าชนะแต่มีเวอร์ชันที่3ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่สนุกที่สุด
เออ
ก็คือบอกว่าเสียงของชาวเมืองแตกเป็น2ฝั่ง ผู้ชายเลือกโพไซดอนหมดเลย
อุ๊ย
ส่วนผู้หญิงเลือกอาตีน่าหมดเลย และในเมืองนั้นมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย1คน
ว้าย
อาตีน่าเลยชนะ
เพื่อนหญิงพลังหญิง
โอ้ ทีนี้ โพไซดอนยอมไหม โพไซดอนไม่ยอมโกรธโมโห บันดาลน้ำให้ท่วมเมืองแม่งเลย เออ ก็ผ่านแพ้แล้วผ่านทำไมอ่ะบันดาลน้ำให้ท่วมเมืองเลย จนซุสต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าถึงกับขนาดให้น้ำท่วมเมืองเลย เพราะว่าอะไรเอเธนส์เนี่ยอยู่บนอะครอโพลิสอยู่บนที่สูง
อืม
ถ้าน้ำท่วมเอเธนส์
แต่ว่าท่วมหมด
ท่วมทั้งโลกอ่ะเออท่วมหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยซุสก็เลยบอกว่าอาจจะเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวคนตายหมดโลก เอางี้ ให้น้ำท่วมได้พอประมาณโอเค แล้วเสร็จแล้วพอ แล้วให้ลงโทษชาวเมืองอะอยากลงโทษยังไงก็ได้แบบเหมือนกับให้เป็นการแบบคลายโกรธนะโพไซดอนก็เลยลงโทษ บอกว่าในเมื่อเจ้าเลือกแบบนี้ตาไม่ถึง น้ำพุน้ำเค็มของข้าไม่ดีตรงไหนไม่เอาเนี่ย ก็เลยลงโทษผู้หญิงของทั้งเมือง ด้วยการริบสิทธิ์ในการลงเสียงเลือกตั้ง ต่อจากนี้ไม่ให้ผู้หญิงมีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง และนี่เลยเป็นเขาว่ากันว่าเป็นที่มาของทำไมเวลาในสมัยโบราณอ่ะที่มีการลงเสียงอะไรต่างๆอ่ะ
ผู้ชายจะได้ไปเลือก
ผู้ชายได้ออกเสียง แต่ผู้หญิงอะไม่ได้ออกเสียง เพราะว่าผู้หญิงเลือกให้อาตีนาชนะ เออ
เป็นการผูกเรื่องที่แบบ
ใช่
อืม
แล้วเท่านั้นไม่พอลงโทษอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อไปนี้ เวลาสืบเชื้อสาย สืบนามสกุล ให้สืบฝั่งผู้ชายแทน ใช้นามสกุลพ่อ ลูกใช้นามสกุลพ่อ ไม่ใช้นามสกุลแม่
พอโพไซดอนแขน
นี่คือ ใช่นี่บอกว่าเป็นบทลงโทษของโพไซดอน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เล่ามาจะพูดถึง มะกอกไงเพราะเนี่ย
<laughs> ฉันน่ะอินไปเรื่องแบบว่าโอ้โหแบบเสียงข้างมากข้างน้อยบอกว่าความเป็นหญิงโดนกดทับอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จะขายของ Sales strategist
เออ
ขายของ
ทั้งหมดคือน้ำมะกอกนะ
<laughs> ซึ่งเดี๋ยวนี้น้ำมันอ่ะไม่ต้องสกัดจากมะกอกอย่างเดียวก็ได้สกัดได้จากหลายอย่าง เช่น Certified Organic Moringa Seed Oil เป็นต้น ซึ่งเจอได้ที่ไหน เจอใน PAÑPURI Extract Perfume Oil
สิ่งเดียวที่ซ้อมมาก่อนออกจากบ้านที่บางบอนวันนี้คือท่อนนี้แหละ
จบการขาย
แต่ชอบอ่ะชอบเรื่องนี้มากเลยอ่ะว่า
อืม
มันคือเรามองปกรณัมในฐานะที่มันเป็นเรื่องเล่าเนาะก็แปลว่ามันมีคนแต่งขึ้นอะไรเงี้ย่
อืม ใช
อาจจะมีความพยายามในการจะอธิบายว่าทำไม่ผู้หญิงถึงไม่ได้มีสิทธิ์ในการลงเสียง
ใช อืม
โหวตในยุคแรกสุดก็ต้องอธิบายด้วยเทพต่างๆมาอธิบายก็ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเรามองว่ามันคือความพยายามของมนุษย์ในการจะอธิบายปรากฏการณ์อะไรบางอย่างก็ถือว่ามนุษย์กลุ่มนั้นที่คิดเรื่องนี้ขึ้นมานี่ก็เก่งนะคะ
โอ้สร้างสรรค์
อธิบาย ในยุคที่มันอาจจะแบบวิทยาศาสตร์อาจจะไม่ได้มีอิทธิพลมากนักก็อธิบายด้วยเรื่องเล่า
อืม
ก็มันก็ทำให้คนเข้าใจใช่ไหมว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะว่าเทพทะเลาะกัน
อืม
จะได้จบใช่ไหมอุ้ยทำไมมีฟ้าผ่าตรงนั้นคะอ๋อเทพโกรธอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพออธิบายว่าเป็นเทพนี่คือจบเลย
มันจบ
เพราะพิสูจน์ไม่ได้
แต่ปัจจุบันก็คือไม่ใช่แล้วนะคะ
อืม
ก็พิสูจน์ไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> ใดๆก็ตาม Certified Organic Moringa Seed Oil
ดีมากค่ะ
<laughs>
Moringa Seed Oil อันนี้คือเสียงขึ้นต้นรายการ The Keyword นะ
<laughs>
พูดเรื่อง Moringa Seed Oil
Moringa Seed Oil ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลอย่าลืมตอนแรกตอนที่คีครอปเป็นคนปกครองเมืองเนี้ยสร้างเมืองเนี้ยมันยังไม่มีชื่อใช่ไหม
เขาตั้งชื่อครีโคเปียก็คือตั้งชื่อ
คริโคเปีย
เมืองของคีครอป
ตามชื่อตัวเองของคีครอป
แต่หลังจากนั้นพอชัยชนะตกเป็นของอาธีนาปุ๊บเมืองนี้ก็เลยได้รับสมญานามใหม่ว่า
Athens หรือ Athens นั่นเอง
กรุงเอเธนตั้งตามเทพีอาธีนานั่นเอง
ม
ดีมากเลยแล้วก็จริงๆมะกอกนี้ไม่ได้ว่าจะเอามาแบบมาเชื่อมกันแบบเข้าผลิตภัณฑ์ของPAÑPURIอย่างเดียวนะพูดถึงมะกอกจนมาที่คิดถึงแบบความเป็นกรีกต่างๆใช่ไหม
อ๋อ
ใบมะกอกอ่ะ
อ๋อใช่เวลาแบบว่าเขามีธรรมเนียมยื่นกิ่งมะกอกให้อะไรเงี้ย extend an olive branch to someone อันนี้ก็คือหมายถึงสงบศึกกันเป็นสัญลักษณ์ของ
สันติภาพ
สันติภาพจริงๆลืมเล่าอีต้นมะกอกต้นนั้นด้วยต้นมะกอกที่เขาบอกว่าอาตีนาเป็นคนสร้างขึ้นมา
เออ
เขาบอกว่าต้นนั้นก็ยังอยู่มาเรื่อยๆนะคือเป็นเหมือนเป็นต้นมะกอกศักดิ์สิทธิ์ของเอเธนมันอยู่มานานหมายถึงในประวัติศาสตร์มันอยู่มานานมากจนกระทั่งมาถึงสงครามเปอร์เซียก็ยังอยู่แล้วเปอร์เซียมาเผาทิ้งแต่ความมหัศจรรย์ก็คือเขาบอกว่าพอเผาทิ้งเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นน่ะก็ งอกใหม่ขึ้นมาเมตร2เมตรอะไรเงี้ยใครหักกิ่งเนี่ย โทษประหารเลยนะ มีอย่างนี้ด้วยแล้วก็ไอ้น้ำมันที่เอาไว้ให้ผู้ชนะตอนแบบจบเกมกีฬาอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่น้ำมันมะกอกจากไหนเป็น
จากต้นนี
มะกอกจากต้นเนี่ยต้นศักดิ์สิทธิ์แหละเขาให้
้ ต้นมะกอกของออฟฟิศเราก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะ
ไปได้มาจากไหนนะ
ไปเจอในห้างสักที่หนึ่งอ่ะเขาขาย
ไม่ใช่อาธีน่าให้มาหรอ
ไม่ใช่ เพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง
<laughs>
ถ้าอาทีน่าให้จะต่อสายอธิพงษ์คุยหน่อย
พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แต่คุยไม่จบเลยนะอธิพงษ์คุยอ่ะ
ไม่แล้วคุยกับอาทีน่าพูดว่าอะไรรู้ป่ะ คาเลโพสเอสตินอสบิโอส ใครที่เข้าใจมุกนี้แปลว่าอ๋อ
ได้ดูทุกรายการ
เราดูทุกรายการจริงๆนะฮะขอบคุณอาทีน่าและโพไซดอนค่ะ สำหรับตัว PAÑPURI Extract Perfume Oil นะคะวิธีใช้ก็จะมีขนาด 50 มิลที่ให้ใช้
อืม
glass stick เนี่ยแต้มตรงจุดชีพจรก่อนออกจากบ้านแล้วก็ให้พกขนาด 10 มิลเอาไว้ในกระเป๋าด้วยเอาไว้เติมระหว่างวัน
เออ อื
นะคะ
ม
เนาะก็ถือเป็นประสบการณ์การใช้น้ำหอมรูปแบบใหม่นะคะมีให้เลือก 10 กลิ่นใช้บอกตัวตนว่าเราเป็นคนแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเนาะเช่นแบบว่า Siamese Water ก็จะเป็นใบมิ้นท์กระดังงาไม้จันหอมดอกมะลินะคะ
อืม อืม แล้วก็ Eternal Sunshine อันนี้กลิ่นนี้เขาเด่นมาก ก็เป็นกลิ่นแนวแบบ citrus มีแบบ lime bergamot มี Mandarin มี Thai basil ให้ความรู้สึกเหมือน อยู่ในเมืองบากาล
พุกาม
อยู่ในเมืองพุกามเห็นเจดีย์ตอนเช้าขึ้นบอลลูนอะไรเงี้ย
และอีกอันหนึ่งที่ชอบอันนี้พูดเอง <laughs> ชอบดีไซน์ขวดน้ำหอม
อ๋อ
เขาเลยไปถามเขาเขาบอกอ๋อมันมาจากแรงบันดาลใจจากรูปทรงเจดีย์มันจะเป็นแบบ
อ๋อ
ที่มันจะมีรอบๆอย่างนี้ใช่ไหม
เออแล้วก็เป็นชั้นๆอ
ก็เลยอ๋อืเข้าใจละคิดมาแล้วทั้งหมดเลยแต่ละคนก็คงชอบกลิ่นไม่เหมือนกันถามพี่พงษ์ดีกว่าพี่พงษ์ชอบกลิ่นแนวอะไร
ม อืม จริงๆอ่ะแบบชอบ woody smoke อืม
เนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะชอบแบบชอบเข้มๆหรอ
จังไงดอกไม้เหรอ
ฉันน่ะชอบ floral นี่เห็นไหมนะน่าจะรู้ว่าเราไปซื้อน่าจะแบบหวานที่สุดของร้าน
จริงเหรอ
ใช่มันน้ำตาลเทราดตัวเลยค่ะ
เป็น
<laughs>
เอาว่ามีหลายกลิ่นให้เลือกนะคะแล้วก็
อืม
ขนาดก็มีหลายไซส์มีแบบใช้ที่บ้านแล้วก็แบบพกพาเหมาะกับไลฟ์สไตล์ในการเดินทางพกพาสะดวกนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะขอขอบคุณ
ใช่ อืม
PAÑPURI Extract Perfume Oil ค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะขอขอบคุณชาวช่องทุกท่านด้วยนะคะอยู่กันมาตลอดแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะเราพูดทุกครั้งเพราะเรารู้สึกเช่นนั้นจริงๆ
ใช่
เรายังรู้สึกมหัศจรรย์ว่าทำไมรายการแบบนี้จึงมีคนดูถึง แสนวิวต่อตอน
ใช
นะคะเกินแสนด้วยซ้ำเพราะว่าขอบคุณในชาวช่องท่านที่บรรจงเปิดซ้ำนะคะแล้วก็
่ <laughs>
ช่วยกันนะคะรันให้มันแบบวิวมันขึ้นเรื่อยๆนะคะเราเชื่อว่าทำอยู่จริงนะคะคอมเมนต์ที่จำนวนมากก็คือหลาย account 1คน 10 account แล้วก็ผัดกันเข้ามานะคะทรายเข้าไปใส่เข้าไปอย่าลืม
ใช่
password ด้วยนะคะ
ใช่
โอเค
อันนี้ขอบคุณที่สุดเลยที่จำ password ได้แล้วก็ล็อกเข้ามาอยู่เรื่อยๆ
ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับชาวสตูในวันนี้นะคะโอโซนเติร์ดแพทพราวพี่ชูเนมแล้วก็สมสวยวีวา และช่างเชื่อมจะกลับมาใหม่นะคะเมื่อมีโอกาสมีอารมณ์และมี
สปอนเซอร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เป็นใช้แต้มตรงจุดที่เป็นชีพจร
แล้วถ้าเราไม่มีชีพจรแล้วล่ะ
นั่นคือปัญหาของพวกเราอย่าจากไปไหน โปรดอยู่กับฉัน ชีวิตของฉัน ฝากไว้อยู่ในมือของเธอ งงปะตอนนี้งงเล่นอะไรก็ไม่รู้แบบอยู่คนเดียว
งงงง
ออกจากโลกกี่โบราณบ้าง
<laughs>